ครับเด็กกำลังเข็นรถไปอยู่นะครับ ไม่ได้กำเบรกอยู่นะครับมันยังเข็นไปเลย
อย่ากำเบรกดิ
ไม่ได้ถีบเลยนะ
ลูกก็เหนื่อยดิกำเบรกอ่ะ
จริงๆเนี่ยดู ดูพี่เจิญพี่อ้อยให้เขาดูหน่อยดิ โอ้เข็นไปได้ไงวะ น่ะให้เขาดูหน่อยดิว่าเราไม่ได้ถีบโคตรโหดอ้าวแมวตามมาที่บ่ายแล้ว
แมวใคร
แมวหนูนี่เฮ้ยเข็นไปได้ไงวะ เฮ้ยเข็นไปได้ไงไอรินจอมพลัง
จำพลังจำพลัง
ไอรินเป็นลูกช้างเหรอ
ลูกหมู
เมียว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 อย่าอย่าหูเข็นไปได้ไงวะ เฮ้ย เอาจริงดิ เข็นไปได้ไงอะ
ไปดิมีแรงเยอะ
แรงโคตรเยอะเลย
เดินดีๆลูกออกกำลังกาย ใกล้จะกินไหมเนี่ยอันนี้นะ
งานมันเข็นไปได้ไงวะ เฮ้ยอันนี้หนูฝันไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ฝันไปว่ะอลิน
แรงเยอะ ขี่ดีๆโอเค
ขี่ได้ไงอะเข็นได้ไงอะพี่อ้อยทำไมแม่ไอรินเข็นได้อะ
แข่งไง
อ๋อคนมีพลังเยอะ
มีพลังเฮอร์คิวลิสไม่รู้จักเหรอ
คนเก่งไง
อะไร
พลังเฮอร์คิวลิสไม่รู้จักเหรอ
โหคือลิสเทียบไม่ติดกับไอรินแมวกำลังดูลาดเราให้เราอยู่ไอรินเอาดีๆดูเข็นได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยลองเบรกดูดิเอ้า
อืม ระวังรถหนีบรถหนีบลูก